สวัสดีค่ะหมอแพทจากคลินิกทันตกรรมเดนตี้นะคะวันนี้เราจะมาสอนใช้ไหมขัดฟันกันนะ หมอคิดว่าคนส่วนใหญ่นะคะไม่ค่อยใช้ไหมขัดฟันกันนะคะเพราะคิดว่ามันใช้ยากแล้วมันก็ยุ่งยากในการใช้งานใช่ไหมคะแต่ว่าหมอคิดว่าการใช้ไหมขัดฟันเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่าไหมขัดฟันเนี่ยมันจะสามารถทำความสะอาดตรงบริเวณซอกฟันที่เราไม่สามารถแปรงฟันได้ถึงค่ะแล้วก็สามารถลดคราบจุลินทรีย์ที่เกาะที่ผิวฟันได้มากเลยนะคะเพื่อช่วยลดการเกิดเหงือกอักเสบหรือการเกิดฟันผุจากการที่มีเศษอาหารหรือว่าคราบจุลินทรีย์ไปเกาะตรงบริเวณนั้นเป็นเวลานานนะคะ เรามาดูกันเลยนะ ค่ะวิธีการใช้ไหมขัดฟันนะคะเราก็จะดึงไหมขัดฟันออกมาให้มีความยาวขนาดประมาณ1ไม้บรรทัดนะคะ แบบนี้เลยเนาะค่ะแล้วก็เราจะใช้นิ้วโป้งนะคะกับนิ้วกลางในการจับปลายทั้งสองข้างก่อนนะคะโดยที่พันเข้าไปที่นิ้วกลางล็อกให้อยู่ก่อนนะคะ1นิ้วนะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะล็อกให้อยู่แล้วม้วนนิ้วเข้ามาหาอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะมีปริมาณไหมขัดฟันที่เหลืออยู่มากกว่านะคะเหตุผลที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่าเมื่อเราใช้งานเสร็จไปแล้วนะคะเราจะมีการม้วนเก็บด้านหนึ่งเข้าโดยแล้วก็ปล่อยด้านใหม่ออกมานะคะเพื่อเป็นการปล่อยด้านใหม่บริเวณใหม่ให้เราทำความสะอาดในฟันซี่ถัดไปต่อได้นะคะนะเวลาจับเนาะเราจะใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งในการจับนะคะเพื่อควบคุมตำแหน่งของการใช้ไหมขัดฟันถ้าเป็นฟันบนเราจะใช้นิ้วโป้งดันขึ้นข้างบนแบบนี้นะคะแต่ถ้าเป็นฟันล่างนะคะเราจะใช้นิ้วชี้ดันลงข้างล่างแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานในช่องปากกันเลยนะคะ อันนี้เรามาดูในตำแหน่งของฟันหน้าล่างกันก่อนเนาะอย่างโดยปกติเราจะขยับ โดยใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งในการดึงไหมขัดฟันนะคะเราจะวางมือหนึ่งไว้ในปากนะคะมือหนึ่งไว้ทางด้านนอกปากในกรณีที่เป็นฟันหน้านะคะดันไหมขัดฟันลงไปนะคะให้ผ่านจากช่องด้านประชิดฟันลงไปก่อนนะคะดันไปให้ลึกที่สุดโอบไปที่ผิวฟันด้านนั้นนะคะนะแล้วก็ดึงขึ้น ดึงลงจำนวน5ครั้งนะคะ2 3 4 5นะคะแล้วก็อย่าลืมที่จะโอบไปที่ผิวฟันซี่ด้านข้างอีกซี่หนึ่งด้วยนะคะโอบมาแบบนี้นะคะแล้วก็ดึงขึ้นดึงลงอีก5ครั้ง2 3 4 5นะคะอันนี้คือทำเสร็จ1ซอกนะคะเราจะต้องทำแบบนี้ให้ครบทุกซอกทุกซี่ทุกด้านเลยนะคะถึงจะเป็นการทำลายคราบจุลินทรีย์ที่มาเกาะอยู่ผิวบริเวณซอกฟันได้นะคะ ถ้ามีใครสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะแล้วเดี๋ยวหมอจะมาตอบให้ครบทุกคอมเมนต์เลยค่ะฝากกดหัวใจแล้วก็ฝากติดตามเพจของคลินิกด้วยนะคะ